นางราตรีพลอยแดงบรรณาธิการข่าวภูมิภาคสำนักงานข่าวตำรวจและท่องเที่ยว นายสงคราม ตินะน้อย บรรณาธิการนิตยสารอินไซต์ตำรวจ พร้อมกับสมาชิก และนายนิมิตศรีทอง หัวหน้าศูนย์ข่าวตำรวจและท่องเที่ยว หัวหน้าข่าวอินไซต์ตำรวจ และผู้สื่อข่าวช่อง 13 สยามไทย ได้เข้าพบนางหนึ่งฤทัยจิตตสกุล ปลัดอาวุโสอำเภอเมืองอ่างทอง เพื่อขอให้มีการตรวจสอบคุณสมบัติผู้สมัครผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 ตำบลโพสะ อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง พร้อมกับเป็นตัวแทนชาวบ้าน ยื่นหนังสือร้องเรียนถึงคุณสมบัติของนายศักดิ์ชายสามัคคี ที่ปัจจุบันเป็นกำนันตำบลโพสะ อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง สืบเนื่องจากที่นายศักดิ์ชายได้ใช้ทะเบียนบ้านบ้านเลขที่ 60 หมู่ 3 ตำบลโพสะ อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง ที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างถูกต้อง ไปสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 ที่ว่างลง จนต่อมาได้เป็นผู้ใหญ่บ้าน และจากการตรวจสอบคุณสมบัติ เพราะว่ามีผู้สมัครรายเดียวจึงไม่มีการลงคะแนนเสียง ซึ่งทะเบียนบ้านบ้านเลขที่ 60 หมู่ที่ 3 ที่นายศักดิ์ชัยถืออยู่นั้น พบว่าความจริงแล้วบ้านหลังดังกล่าวตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ 2 มาจนถึงปัจจุบันเป็นเวลาหลายสิบปี แต่ในทะเบียนบ้านยังเป็นหมู่ 3 ไม่ยอมนำไปแก้ไขทั้งที่รู้ว่าผิดคุณสมบัติที่ต้องเป็นคนพักอาศัยในพื้นที่ทั้งที่ชาวบ้านเห็นว่าครอบครัวของนายศักดิ์ชัยอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ 60 แต่บ้านจริงตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ทั้งนี้ชาวบ้านจึงได้รวมตัวกัน ขอให้ผู้สื่อข่าวจากนอกพื้นที่ช่วยเข้ามาตรวจสอบและเป็นตัวแทนให้กับชาวบ้าน ยื่นเอกสารร้องเรียนแทนชาวบ้าน เนื่องจากว่าที่ผ่านมาได้มีการร้องเรียนไปแล้วหลายครั้ง แต่ก็ไม่ได้รับการแก้ไขแต่อย่างใด เนื่องจากไม่มีการระบุชื่อของผู้ร้องเรียน เพราะต่างกลัวว่าจะได้รับอันตราย ขณะที่นางหนึ่งฤทัยจิตตสกุลปลัดอาวุโส กล่าวว่าเรื่องดังกล่าวนั้นที่ผ่านมาไม่เคยมีข้อสงสัย เพราะเห็นว่านายศักดิ์ชัยเคยเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3 มาก่อน และหลังจากนี้ก็จะได้มีการตรวจสอบ จากนั้นคณะผู้สื่อข่าวจึงได้ยื่นเอกสารร้องเรียนของชาวบ้าน เพื่อให้มีการตรวจรับเอกสารอย่างถูกต้อง เพื่อให้การตรวจสอบถึงคุณสมบัติของผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 ให้เป็นไปตามระเบียบอย่างเคร่งครัด และกฎหมายอย่างเท่าเทียมกันซึ่งปัจจุบันนั้นได้ถูกเลือกให้เป็นกำนันตำบลโพสะ ทั้งที่ยังมีผู้ใหญ่บ้านขาดไปอีกหนึ่งหมู่บ้าน อย่างไรก็ดีเหตุการณ์ในลักษณะนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้ว กับผู้ลงสมัครผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 โดยที่ผู้สมัครคนดังกล่าวมีบ้านตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 5 แต่เล่มทะเบียนบ้านยังระบุว่าอยู่หมู่ที่ 4 ทำให้คณะกรรมการพิจารณาให้ผู้สมัครรายนั้นขาดคุณสมบัติ เพราะว่าไม่ได้อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ลงสมัครผู้ใหญ่บ้าน ตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทยซึ่งในวันนี้คณะสื่อมวลชนได้เข้ามารับอาสาเป็นตัวแทนชาวบ้านในการยื่นหนังสือ แต่หากว่าไม่มีความคืบหน้า ก็จะได้ทำหนังสือยื่นไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองต่อไป